สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกมอ่ะ Juggler's Tale นะฮะ ก็เป็นเกม mod ภาษาไทยอีกแล้วนะฮะ จากเพจไม่พร้อมไม่แจกนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเพจคุณภาพเหมือนกันนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับ mod ภาษาไทยดีๆอย่างนี้นะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมไม่รู้สิ น่าจะเป็นเกมแนว Little Nightmare หรือเปล่านะฮะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมแนวทำนองนั้นนะฮะ อันนี้ยังไม่เคยเล่นเลยทำไมมันเขียนว่าดำเนินการต่อแล้ววะ ยังไม่เคยเล่นไม่ใช่เหรอวะ เพิ่งกดเข้ามาเลยอันเนี้ย
The moon hangs heavy in the late night sky,
พระจันทร์ลอยเด่น กลางท้องฟ้ายามราตรีแต่ร้านเหล้ายังเปิดอยู่
yet the pub's still full.
มาดู กันว่าทำไม
Let's have a look why. The day was long and offered nothing of cheer.
กลางวันช่างยาวนาน และไม่มีอะไรทำให้รื่นเริง เลย
How about a story
ลองมาฟังนิทานบนแก้ว เบียร์กันไหมล่ะ
over a mug of beer? Crowd around, all who dwell here.
ท่านทั้ง หลายที่อยู่ในที่นี้ ฉันคือแจ็ค
I'm Jack.
เรียกฉัน ว่านักเล่านิทานก็ได้
Call me the storyteller. Quiet down and lend me your ear.
กรุณา เงียบและตั้งใจฟัง ฉันรู้ดี ว่าท่านต้องการฟัง
I know exactly what you want to hear.
เรื่องอะไร
I'll spin you a yarn,
ฉันจะเล่าเรื่องที่น่าสนใจให้ท่านฟังและก่อนที่จะเล่า
and before I'm through,
ท่านมั่นใจ
you'll be as sure as I that every word is true.
ได้เลยว่าทุกคำพูดของ ฉันจะเป็นเรื่อง จริง
It's about a brave little girl with hardly a fear,
มันเกี่ยวกับสาวน้อยผู้กล้าหาญที่ไม่เกรง กลัวสิ่งใด ผู้ออก ค้นหา ชีวิตเหมือนกับเรา
looked for her life
เด็กๆในที่นี้
like any of these kids here. But wait,
แต่เดี๋ยวก่อน
who's this stumbling onto the stage?
นี่ใคร กัน ที่กำลังจะขึ้นมาบนเวที
A round of applause for our leading lady.
ขอเสียงปรบมือให้นางเอกของเราด้วย บทที่หนึ่งคณะ ละครสัตว์นะ
Her name is Abby.
ชื่อของเธอคืออะไรนะ เอลบี้เหรอ เอฟบี อะไรนะ อะไรบี้บี้ <laughs> โอ้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่แปลกตา
She lived in a quaint little village just like,
แบบ แบบนี้นะ เชื่อฉันเถอะ
like this one.
มันไม่สำคัญหรอกว่าเธอ
Trust me,
จะมาจากไหน
it's not so important where you're from. Even the meekest hick town has stories galore.
แม้แต่เมืองเล็กๆในชนบทที่สงบ สุขที่สุด ก็มีเรื่องราวมากมาย
So the one I'm telling
ดังนั้นสิ่ง ที่กำลังจะเล่าอาจจะเป็น
might as well be yours.
อ่านเสร็จแล้วเหรอ อาจจะอ่านไม่ทันนิดนึงนะ ต้องต้องขออภัยนะ <laughs> โอเค เดินได้แล้วปกติ อันนี้ใช้จอยเล่นนะฮะ ก็น่าจะเหมือนกับ Little Nightmare นี่กระโดด A กระโดด เราจะต้องหนีจากอะไรวะเนี่ย เออ มันเป็นแนวแบบเกี่ยวกับเรื่องเล่าด้วยสิ อ่า มาดูกันนะฮะ โอ้โห เป็นกระดาษอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้น่าจะเป็นเกมนานแล้วหรือเปล่านะ นี่ผมไม่แน่ใจ เอ้ย มาแล้ว เหมือนจะแบบเปลี่ยนจากภาพวาดกลายเป็นแบบหลุดเข้าแบบเนื้อเรื่อง แล้วแบบดูต้นไม้ใบหญ้า เราเข้าไปข้างในไม่ได้นะ กดเดินอย่างได้อย่างเดียว
A little circus was in town,
มีคณะละครสัตว์ เล็กๆอยู่ในเมืองกำลังเดินทางตามเส้นทาง
traveling their route, wooing the locals
แสวงหาชาวบ้านในทุกที่ที่พวกเขาผ่านไปและในบรรดาผู้สัญจรไปมาเหล่านี้นี่คือแอบบี้
wherever they were about. And amongst all these passers-by, here's Abby.
คุณอยากจะพูดว่า
Would you like to say hi?
สวัสดีไหมโอ้ยขออภัยนะ อันนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ลิ้นพันนะ อาจจะมีการอ่านใหม่นอกรอบนะ ต้องขออภัย เมื่อกี้อยู่ๆลิ้นก็พัน <laughs> แล้วดูเอ้ยเขาโบกมือให้เราด้วยสวัสดีฮะ ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบมีเส้นได้นะ เหมือนเขากำลังเชิดเชิดเราอยู่เชิดเชิดเราไปตามแบบตามตามเนื้อเรื่องที่เขาวางไว้ ต้องอันนี้เหรอ เขียนอันนี้มาป่ะ โอเค หมูก็ยังเป็นเส้นได้เลย ยังถูกบังคับไว้ ปีนขึ้นเลยน้อง ชื่ออะไรนะ แอบบี้เหรอหรือเอมบี้ มาดูกันว่าเราจะหนีจากตัวอะไร <laughs> เกม เกมอย่างนี้ด้วยนะ อาจจะไม่ให้หนีก็ได้ อาจจะเป็นแบบแนว puzzle แก้ไขปริศนาเดินเรื่องไปเรื่อยๆ เฮ้ยย่องไปน้อง ย่องไป เออ เฮ้ย มีกบด้วย แล้วระหว่างน้องเดินแม่งน้องเล่นอันนี้ด้วยกายกรรมปาบอลขว้างบอลโคตรความสามารถตามเนื้อเรื่องของน้องเขาอยู่อันนี้ป่ะ เป็นแบบเด็กจากคณะละครสัตว์ป่ะ เออเลยแบบ
Come on, Abby.
เอาล่ะ แอบบี้ แสดงให้เราเห็นดูว่าเธอทำอะไรได้บ้าง
Show us what you're made of.
โอ้ยอันนี้ก็ติดเหรอ อ๋อ อันนี้ก็ติด อันนี้คืออะไรฮะ อ๋อ เออ บังคับยากจัง เอ้า มันปาไงอะ ปาไงเพื่อน
Not bad.
อ๋อไม่เลว ทำได้ดีมากเออ
Well done, eh?
หรือว่าคุณคิด ว่า
Or do you think Abby's selling you short?
แอบบี้ไม่ ให้เกียรติคุณน่ะ อ๋อ ก็คือกด อ่า ทีครั้งอีกที <laughs> งงกับวิธีการเล่นนึงนะ นี่เขาก็จะส่งบอลให้เราอีก โอเค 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 เป็นละ เป็นละ ไป ลุยต่อ เดินยาว
She's not here by chance, though.
แม้ว่าเธอจะ ไม่ได้มาที่นี่ โดยบังเอิญก็ตาม
No,
ไม่นี่ไม่ใช่การมาเยือนที่นี่คือบ้านของเธอ
this isn't a visit. This is her home. Fortune has deemed her artiste extraordinaire,
โชค ชะตารู้สึกได้ถึงความเป็นนักแสดงที่เหนือธรรมดาของเธอ
though not extraordinary enough to command her fair share.
แม้ว่าจะไม่ พิเศษพอที่จะจัดการกับเรื่องแย่ๆของเธอก็ตาม อุ๊ย น้องตกลงมาไม่เป็นไรเหรอเนี่ย เย่มาแล้วไงต่อเนี่ย
The ringmaster announces,
หัวหน้าโรงละครสัตว์ประกาศ โปรดฟังทางนี้
Attention! The artiste!
จะเริ่มการแสดงแล้ว
A meager little girl child confronts...
เด็กสาวตัวน้อยกำลังจะเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายแล้ว ฮะ ให้กูสู้กับหมีวะนี่
Help! I'm afraid I dropped my cap.
ช่วยด้วย ฉันทำหมวกหล่น ใครก็ได้ช่วย ที
Someone to the rescue!
แอบบี้ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
Can Abby save my scalp?
อ้าวชิบหายแล้ว แล้วอยู่อยู่ให้สู้กับหมี เวรกรรมแล้วน้องเล่นบอลชิวมาก จังหวะนี้ ยังไงนี่ น้องหยุดเล่นบอลได้แล้ว ยังไงวะนี่ เอา เอาปลาแม่ง ปลา ปลาใส่ ปลาใส่หัวหมีแม่ง เอ้ยไม่เข้าเลย ชิบหายแล้วทำไงอะดันนี่เหรอ ไปแอบบี้ลูก เอ๊ะแต่มันมีเชือกอยู่นะ เออ มีเชือกอยู่ข้างบนให้น้องกระโดดไปเอาวะ ให้น้องกระโดดข้ามไป เดี๋ยวลองดู ผมไม่รู้ว่ากระโดดข้ามได้เปล่า แล้วกี้น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันไม่ มันไม่สอนกูกระโดดหน่อยเหรอ ห้อย ห้อยโหน เอ้ยแต่หมีตัวนี้มันถูกมัดเชือกไว้นะ เดี๋ยวโอเค ปีน ปีนให้สูงขึ้นมานิดนึง แล้วจะ จะปีนไปเชือกข้างๆยังไงวะนี่ จึ๊บ เอ้ย ย่า <laughs> โอเค แต่เราต้องเอาหมวกให้เขาไม่ใช่เหรอ เราต้องเอาหมวกให้เพื่อนเราอะ เอ้ย ย่า <laughs> โอเค ได้แล้วได้แล้ว น่าจะรอดแล้วเหรอมั้ง เออ น่าจะรอดแล้วล่ะ โอเค รอดละ อ๋อ นี่ไง เอาแอปเปิลให้หมีป่ะ เอาแอปเปิลให้หมี อ่ะ ลองดูฮะ เอาแอปเปิลให้หมี เอาไป กินไหม เออ อิ่มยัง อิ่มยัง กิ้งอยู่บนหัวน่ะ เอา กินถึงอีก <laughs> มา มา อ่ะ อ่ะ เอ้ย อย่า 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 หรือเรากระโดดข้าม เฮ้ย กระโดดข้ามไม่ได้ เออ เฮ้ย หมีมันไม่ทำเราอ่ะ น่า น่าจะไม่ทำจริง เพราะมันน่าจะเป็นหมีของคณะละครสัตว์นะ น่าจะเป็นเพื่อนเรา อ๋อ หรือต้องหลอกล่อให้มันวิ่งไปฝั่งนู้น เออ ใช่ป่ะ ไปเพื่อน ไปเพื่อน ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น เออ เรียบร้อย เรียบร้อย เย้
Phenomenal,
ยอดเยี่ยม แอบบี้ บอกเลย
do tell.
หัวหน้าโรงละครสัตว์ชมเชยเธอ
Ringmaster,
เธอเก่งมาก
you mastered that well.
But now the hours
แต่ตอนนี้เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วนั่นเป็นการแสดงสุดท้ายของวันนี้แล้วอ่ะ
and away. That was a
เมื่อเธอไม่ได้อยู่ต่อหน้าผู้ฝูงชน
cheering crowd. Abby's life
ที่ส่งเสียงเชียร์ ชีวิตของแอบบี้มันช่างห่างไกลจากความสง่างา
is far from.
มมาก
You had the audience cheering for more.
เธอมีผู้ ชมคอยส่งเสียงเชียร์มากขึ้นกว่าเดิม
The ringmaster praises
หัวหน้าโรงละครสัตว์ชมเชยเธอ
and then locks the door.
แล้วล็อกประตูเธอ
Poor
แอบบี้ผู้น่าสงสาร
held in a small cage day and night,
ถูกขังอยู่ในกรงเล็กๆ ทั้งวันทั้งคืน มีอิสระเฉพาะตอน
only free for the length of a food and lodging,
แสดงบนเวที เท่านั้น อาหารและที่พักได้ กินอาหารเพียงน้อยนิด
if you eat like a bird.
แต่
But,
อ้อ
oh, how she longs to see the world.
เธอจะ มีชีวิตอยู่ดูโลกได้นานแค่ไหนกันนะ
What's this? A pair of rats take heed
นั่นมันอะไรนะ มีหนูสองตัวแอบเข้ามา
and bring an apple in her hour of need.
และ แนะนำแอปเปิล ผลหนึ่งมาให้เธอด้วย โอ้ย ขอบคุณ thank you แล้วไงต่อเพื่อน ปาได้ไหม ปาใส่พี่หมี โอ้ย โอ้ย นานี่
The ringmaster storms in,
หัวหน้าโรงละครสัตว์เดินเข้ามาดู
disturbed it seems.
คงเพราะได้ยินเสียงรบกวน
What's going on here?
ทีนี้เกิดอะไรขึ้น เขาเข้ามาพร้อมกับส่งเสียง
Screams.
โอ้โห น้องโคตรน่าสงสารเลย เหมือนเป็นแบบ เป็น อ่า เขาเรียกไง ทาสใช้แรงงาน เอาแล้วน้องหนูก็เอาของมาให้เราเรื่อยๆ เฮ้ย ชิบหายละ แล้วต้องขว้างไปไหนนี่ ขว้างไปไหนเอ่ย ขว้าง ขว้าง ขว้างไปทำไมวะ ขว้าง ขว้าง ขว้างไปไหน ขว้าง ขว้างใส่นี่เหรอ ขว้างไปข้างหลังเหรอ ข้างหลังมันคืออะไรอ่ะ เคียว โอ้ย ปัง มีของร่วงค่ะ เมื่อกี้หนูเห็นหนู หนูตัว หนูตัวบักใหญ่ ใหญ่มาก เฮ้ย นี่ไง กุญแจ เฮ้ย จ้า
Should she suffice with the bars of her cage?
เฮ้ย จุ๊บ แอบ เธอควรจะพอใจกับกรงขังของเธอ
No.
งั้นเหรอ
She belongs on the world's wide open stage.
ไม่เลย เธอควรไปอยู่ในโลกที่กว้างใหญ่ ทำอะไรไม่เข้าเรื่องงั้นเหรออย่าบอกนะ
Impertinent, rash.
ว่า
Don't tell me you wouldn't make a dash for it.
เธอจะ ไม่รีบทำมัน ทำสิฮะ ปลดปล่อย ปลดปล่อยตัวเอง ชิบหายแล้วหนีจากหัวหน้าคณะโรงละครสัตว์แล้วเนี่ย และระวัง
Carefully,
ระวังอย่าส่งเสียง
carefully,
เธอหนีจากการกุมขังของหัวหน้าโรงละครสัตว์แล้ว
don't make a sound. She slips away.
เฮ้ย ข้างล่างมันมีถังอะ ต้องกระโดดข้ามไปเหรอ ถ้าล่วงธรรมดาถัง ถังตกแน่เลยว่ะ เฮ้ย จ้า โอเค ไง เก็บแอปเปิลมาให้พี่หมีได้ไหม เฮ้ย เราปลดปล่อยพี่หมีอีกตัวนะ
Poor us.
เออ ผู้น่า สงสาร
Abby knows too well how captivity feels.
แอบบี้รู้ดีว่าการถูกขังนั้นรู้สึกแย่ยังไง
Raging beast?
สัตว์ร้ายงั้นเหรอ ไม่ใช่เลยเพื่อนรัก
Hardly. A trusted friend also wanting to flee.
ก็อยากจะหนีเหมือน กัน เฮ้ย เพื่อนหมี น้องหมีก็อยากออกเหมือนกันฮะ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ พี่ไงเปิดได้ เปิดให้หมีออกได้เลย เฮ้ย ออกมาแล้วพี่หมี เขาเป็นเพื่อนเราจริงปะนี่ เฮ้ย เรียบร้อย สวย เพื่อน ไปกันเถอะ นำไปเลย เฮ้ย เรามีหมีเป็นเพื่อนแล้วฮะ ตอนนี้ เฮ้ย พี่หมี เราโดดไม่ถึงนะเพื่อน เราขอยืมหลังนายหน่อย อันนี้ไม่ได้ละอ๋อ มันติดเชือก มันไปต่อไม่ได้ เฮ้ย พี่หมี อ๋อ พี่หมีช่วยเราจริงด้วย
Without the help of friends, and those are very few,
หากไม่ได้ความช่วย เหลือจากเพื่อนที่ มีอยู่ไม่กี่คน ความฝันของเธอก็ยังเป็นแค่
your dreams will stay dreams
ความฝันและไม่มีวันเป็น ความเป็นจริงได้
and never come true.
โอเค thank you พี่หมี แล้วทำไงทีเนี้ย ต้องโดดไปฝั่งนู้นเหรอ แล้วก็โดดข้ามไป โอเค จะ จะ กูจะตกตายไหมเนี่ย ไม่น่าตาย เฮ้ยจ้ะ โอเค แล้วก็ดึงคันโยกขึ้น ให้มันล่วงลงมา ช้าๆ อ้า บ้าเอ้ย หวังว่าคงไม่มีคนได้ยิน เฮ้ย เราต้องเข็นอันนี้ไปปะ เราต้องเข็นไปข้างหน้าหรือข้าง ข้าง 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 ข้างหลังดิใช่ไหม เข็นทางไหนวะ ทางไปข้างหน้าเหรอ เข็นไปข้างหน้า ใช่ไหม อ๋อ เข็นไปข้างหน้าเพื่อให้น้องหมีมาร่วมมือกันแอบบี้ที่รัก แม้แต่ภูเขาเราก็ย้ายได้ โอ้โห เรียบร้อยได้แล้ว
Was it worth it?
มันคุ้มค่าไหม
All this trouble?
ที่ต้องลำบากขนาดนี้ เออ และแอบบี้ยังคงดิ้นรนต่อสู้ต่อไป แต่นั่นอะไรน่ะ หัวหน้าโรงละครสัตว์ เธอถูกพบแล้ว เร็วเข้า เอา เออ ไม่ น้องหมี โอ้ ตายแล้ว อ่ะ ความจงรักภักดีของสัตว์ มักมาจากหัวใจ แต่บางทีอาจจะเกิดการขาดสติ เออ เห็นว่ากรงของแอบบี้นั้นเล็กกว่ากรงของเขามาก ทำได้ดีมากเออ แม้ว่าตอนนี้เธอจะต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้ว น้องหมีเขาอุตส่าห์ช่วยเราอะฮะ เฮ้ย อันนี้ถือว่า เฮ้ย แล้ว เฮ้ย เจ้า เร็วเข้าแอบบี้ หนีไป อย่าหันหลังกลับมา มันคือการเริ่มต้นของวันใหม่ โอ้โห วิ่งได้ไหม โอ้ย เข้าฉากใหม่แล้ว อะไรก็ไม่รู้ จบบทแรก <laughs> เริ่มบทสอง โลกใหม่ New World โอเค เหมือนจะมีให้อ่านเยอะเหมือนกันเนี่ย แอบบี้ต้องการเห็นโลกกว้าง และตอนนี้ก็เห็นมันได้อย่างชัดเจน ทุ่งนาดอกไม้ แต่เธอไม่สามารถหยุดพักได้นะ อ๋อ เพราะกำลังแบบโดนตามล่าอยู่ใช่ไหม เสียงที่ไล่ตามเธอมามันค่อยๆเบาลง กลายเป็นเสียงลมที่พัดผ่านหญ้า เสียงจิ้งหรีด เสียงทุกอย่าง ฟังดูแปลกใหม่ อ๋อ ไปน้อง น้องได้อิสระแล้ว โอ้ แต่เกมนี้มันให้อ่านเยอะจริงอะ <laughs> ตัวหนังสือฟอนต์เล็กจัง จริงๆมันเพิ่มฟอนต์ได้นะ นี่เพิ่มมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โห สวยมาก ก้อนหิน ต้นไม้ โลกที่ปราศจากการควบคุม รู้สึกแปลกที่ได้เป็นอิสระ ว้าว ท้องฟ้ายามเย็นอันสวยงาม ช่วยแต่งเติมสีสันให้กับความสิ้นหวังของแอบบี้ โอ้ สวย สวย สวยมากเลยฮะ อันนี้ เออ เออ ภาพสีข้างหลังท้องฟ้าสวยมากเลยอ่ะ โอ้ กว้างจัง ไอ้พวกคนคณะละครสัตว์ก็ไม่ต้องตามเรามาได้ มา มา มาแล้วก็ได้มั้ง เออ <laughs> เออ ไปหาคนใหม่เออเพื่อน อย่ามายุ่งกับเราเลยนะ แสงตะวันที่อบอุ่น เชื้อเชิญเธอให้ไปต่อ แน่นอนว่าต้องไปต่อนะ โลกนี้ช่างสวยงาม แอบบี้ดูสีสันของมันสิ ชื่นชมกับมันในตอนนี้ ตอนที่ยังทำได้ เพลิดเพลินกับความมหัศจรรย์ โอ้ย เจอคนเลี้ยงวัวด้วยฮะ ลุงเป็นคนดีหรือเปล่า
Just a windmill standing still,
มันเป็นแค่กังหันลม ขยับไปไหนไม่ได้บางที
perhaps envying you for your free will.
มันอาจ จะอิจฉาเธอก็ได้นะที่ทำตามใจ ได้
It is what it is,
มันก็เป็นของแบบ
a stubborn wooden thing.
นี้นี่แหละ สิ่งที่ทำจากไม้เนื้อแข็ง
Still,
เ ธอไม่สามารถผ่านมัน
you can't get past it with your strength.
ไปได้ พร้อมกับเส้นด้าย อะไรก็ไม่รู้ อ่าน อ่านไม่ทัน <laughs> อ๋อ มันติดเส้นด้าย อ๋อ อันนี้อะไร ดึง นี่ไง ดึง ดึงทำไม อ๋อ เติมน้ำ บางทีบางช่วงที่แบบอ่านลิ้น ลิ้นมันก็พันนะ นี่ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วเราจะเติมน้ำไปถึงไหนเนี่ย
Gabby,
ดูสิแอบบี้
that poor cow sure looks thirsty.
วัวที่น่า สงสารตัวนั้น ดูเหมือนจะกระหายน้ำ นะ
Help the poor thing, give it a drink,
ช่วยวัวที่น่าสงสาร ให้มันดื่ม น้ำ
and you can pause and think your problems are
แล้วเธอก็จะได้หยุดพักและคิดเรื่องปัญหาของเธอ เอ่อ ให้มัน อ๋อ นี่ไงมันมี เราต้องเติมถาดให้จริงๆมันต้องขัดมาตรงนี้ ถ้าเราดันน้ำมาวัวก็จะเดินมากินน้ำตรงนี้ใช่ไหม แล้ววัวมันมัดกับนี้อยู่ ไอ้กังหันลมนี่ก็จะเปิดทางให้เรา โอเค น้องไปไม่ได้ แล้วถ้าไปสุดๆเลยเส้นมันจะขาดไหม เส้นมันจะขาด ไม่ ไม่ขาดนะเนี่ยนะ แต่ก็เหมือนได้อิสระไม่เต็ม ไม่ ไม่จริงเลยเนี่ย เพราะยังโดนควบคุมอยู่ โดนเชิดอยู่ หรือว่าเติมน้ำไว้เยอะๆ เออ แบบเติมน้ำไว้เยอะแล้วเราก็รีบดัน เออ เขาเรียกว่าไง เออ รีบวิ่งไปอะ รีบ รีบวิ่งไปดันน้ำ งั้นประมาณนี้พอไหม น้ำขนาดนี้พอไหม เฮ้ย จังหวะนี้ เฮ้ย ช่า ได้ไหม เฮ้ย ได้แล้ว สวย เออ แล้ววัวก็เดินไปแล้ว จังหวะนี้
That's the way.
เวทีนั่นแหละ
The mill waves Abby goodbye,
กังหันที่น่าสงสารโบกมืออำลาแอบ
its arms swinging high in the sky.
บี้แขนของมันสูงขึ้น โบกไปมา อะไรก็ไม่รู้ นี่เรียบร้อย โอเค ตามแผนการ โอ้ย ผีเสื้อ ดอกไม้ ทุ่งทานตะวันลาเวนเดอร์ โอ้ กว้างใหญ่มาก เฮ้ย เข้าพื้นที่สีเขียวแล้วอันนี้ เฮ้ย แต่ข้างหน้าเหมือนมันจะเริ่มมืดแล้วนะฮะเนี่ย น้องวิ่งมาไกลจากไอ้พวกคณะละครสัตว์ยังวะ อันนี้ แต่น่า แต่น่าจะโดนล่าแน่ๆเลย จากอะไรสักอย่างอะผมว่า ตึงตึง ตึง เฮ้ย น้อง <laughs> ล่วงเฉย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวเปียก เอาอ๋อ โดนน้ำไม่ได้ โดนน้ำไม่ ได้
Oh, my angel,
ลงไปได้
I command the ground
นางฟ้าของฉัน ฉันควบคุมพื้นดินได้
Little Abby stops with a shiver.
แอบบี้ตัวน้อย หยุดลงไปพร้อมกับเศษไม้
If you want to be free, you'll have to cross the river.
หากเธออยากเป็นอิสระ เธอจะต้องข้ามแม่น้ำไป ข้ามไปยังไงอะเธอแล้วมันติดอะ ช่วยด้วย
Worst comes to worst, you can count on me.
ถ้าเรื่อง แย่ๆมันเลวร้ายกว่า เดิมเธอสามารถพึ่งพาฉันได้นะ
Those strings on your hands are wings, you see.
เส้นด้ายพวกนี้ จะกลายเป็นปีก เห็นไหม เห็นอะไรไม่เห็น <laughs> หมายถึงแบบจะคอยแบบดึงให้เรา เราแบบรอดพ้นจากอันตรายใช่ไหม แต่คือแบบ คือดึง คือดึงกูข้ามไปเลยได้ไหม <laughs> เอ่อ ทำ ทำไงฮะ อะไรมัน อ๋อ นี่ไงมีไม้อยู่ โอ้โห มัน มันน่าจะบอกสักหน่อยแล้วแบบอะไรมันสามารถเก็บวางได้บ้าง โอ้ย เอ้ย โดดได้แล้ว แล้วก็ อ้าว ตรงนี้ก็ยังไม่พอเหรอเนี่ย ตรงนี้ก็ยังเป็นไม้เหรอ
Abby, Abby, charmingly naive,
แอบบี้ แอบบี้ ไร้เดียงสา แต่มีเสน่ห์ <laughs> เธอสามารถเอ่อ
you can trip and fall,
สะดุดล้มได้
not if you believe.
แต่มันก็ เอ้า แสดงว่าเราต้องไปเก็บไม้เหรอ ผมคิดว่าน่าจะมาถึงตรงนี้ก็พอแล้ว เออ ไม้ ไม้ ไม้จากไหนอีกวะเนี่ย โอ้ย
Abby, concentrate. Nobody's that dense.
<laughs> แอบบี้ตั้งใจหน่อยไม่มีใครโง่ขนาดนี้ <laughs> ก็กูนี่ไง กูเมื่อกี้จะกระโดดเหยียบไม้แต่มันไม่ถึงอะเพื่อน เออใจเย็นดีอย่าว่าเรา เอ้ยเดี๋ยวลืมลืมลืม <laughs> ลืมตรงนี้ไม่ใช่พื้นดีกว่า โอเคนี่โยนไปอ่ะ โอเค แล้วก็เก็บไม้อันนี้ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ สาว น้อยผู้ฉลาดหลักแหลม
Resourceful little lass.
เมื่อไม่มีสะพาน
Where there's no bridge,
เธอก็ไม่มี
she uses her craft.
เออ เธอก็ใช้ปัญญาของเธอได้นะ เฮ้ยแต่ตรงนี้น้ำมันเชี่ยวนะเนี่ย ไม้มันก็ไหลดิเพื่อน ใช่ไหม ไปแล้วไม้
Uh-oh. Without tools, determination comes.
โอ้โห ไม่มีเครื่องมือ แล้วความตั้งใจก็ไร้ความหมาย
May I lend you a string?
ให้ฉันใช้เส้นด้ายช่วยไหม เกรงว่าเธอจะเหนื่อยล้าเกินไปแล้ว
Lest fatigue.
เห็นไหม เธอสามารถไว้ใจฉันได้ ไม่ กูไม่ไว้ใจมึง เมื่อกี้มึงด่ากูโง่ <laughs> แล้วทำไมไม่ช่วยตั้งแต่แรกวะ ฮะ เอ๊ะ
Hunter's cabin.
กระท่อมของนักล่าสัตว์
All right.
มีแสงสว่าง
Looks inviting, eh, Abby?
ดูน่าดึงดูดใจ เอ๊ะ แอบบี้
Warm and bright.
อบอุ่นและแสงสว่างโอ้
Oh, wouldn't that be fabulous?
มันจะไม่แปลกไปหน่อยเหรอ อืม ใช่ ได้ขึ้นชื่อว่านักล่าสัตว์ด้วย เอาอีกแล้วเหรอ เราเดินข้ามไปเลยได้ไหมฮะ เดินข้ามไปเลยแบบไม่สนใจนั่นคืออะไรวะนั่นมันเส้นด้ายตรงนู้นน่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ หมาป่า เฮ้ย
The old wolf is dying.
หมาป่าเฒ่ากำลังจะ ตายปล่อยให้มันอยู่อย่าง
Leave him in peace.
สงบ
His travels are over.
การเดินทางของมันสิ้นสุด ลงแล้ว
Yours are yet to be.
ของเธอยังไม่ถึงเวลา อ้าว เหมือนแช่ง เฮ้ย เราทำไงอ่ะ มัน มันถูกมัดไว้อยู่ไหมเนี่ย หายละ แล้วเราต้องเดินผ่านแล้วเนี่ย เฮ้ย มันไม่ได้ถูกมัดไว้นะเนี่ยนะเพื่อนนะ เอาไงอ่ะ วิ่งไป วิ่งข้ามไป แล้วก็โดด เหรอ หรือยังไงวะเนี่ย มองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยวะ วิ่งไปละ เดินไปละ ไม่สนใจแล้วนะ มันต้องวิ่งมันแน่เลยวะ <laughs> มันต้องวิ่งมันแน่เลย ขันละ ขันละจังหวะนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง น้อง เอาดีๆ เอาดีๆเลย เอาดีๆเลยนะ เออ เฮ้ย กระโดดไหม แต่สัตว์ในเกมนี้เนี่ยมันดูน่าช่วยเลยนะ ทำไมมันถึงโดน โดนขังไว้ตรงนี้วะ ใกล้ตายแล้วด้วยเขาบอกอย่างเงี้ย โอเค มาละ ตรงนี้เป็นอะไรวะเนี่ย เหมือนให้ล่ามได้ ล่ามกับอะไรอะ ทำอะไรนี่ แล้วเราดันมันไปได้ไหม เราดันมันไปดิ อ่ะ เดี๋ยวเราดันมันไปก่อนแล้วกันนะฮะ ติดแล้วอ่ะ เหมือนจะไปต่อไม่ได้นะฮะ แสดงว่าเราต้องลากมาติดกับอันนี้จริงๆเหรอ เออ จึ๊บ ขันไป หมุน แล้วไงต่อวะนี่ เอ้ย อย่าพึ่ง อย่างนี้ แล้วก็ เออ ดึงตะขอ เอ้ย ไม่ทัน แสดงว่าต้องลากมาใกล้กว่านี้ กว่านี้ แสดงว่าต้องให้รถคันนี้ไปทางนู้นเหรอ ไม่รู้ลากไปทำไมเหมือนกัน แต่ลองดูก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเหยียบไม้ก่อน เออ ให้มันอันนี้ ให้มันน้ำหนักมันลง แล้วก็ แอบบี้ไปลูก ดึงมา ได้ไหม เออ ได้แล้ว ทำ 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 ทำเพื่ออะไรไม่รู้เลย <laughs>